มันตกจริงๆฝนตกจริงๆ ตกแต่ตกไม่หนัก
Nei, det var ikke fra dem.
Ikke for dem.
Nei.
Ja, det betyr scammer.
Ja, ikke sant?
Ja.
<clears throat> For det
Det er bra du ikke
Ja, for nå er jeg blitt skeptisk, vet du, til alt sånt.
<laughs>
Nei, han sier at vi får en SMS, så får vi en sånn hentested, ikke sant?
Ja. Ja.
Så
Ikke link.
nei.
Må huske det.
No link.
เออ วันนี้คุณลุงเขาโดนสแกมเมอร์อีกครั้งแล้วเขาส่งลิงก์มา
Ah, regner ikke?
ไร
Regner det?
Ja, fordi det er vått når jeg klarer ikke å jobbe. Nei, jeg må opp. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke si.
Ikke regn her. Ikke regn. Jeg kjenner ikke regn, jeg.
Du kjenner ikke fordi du kjenner ikke.
Nei.
<laughs> พูดถึงสแกมเมอร์เนาะ ไหนๆก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ขอพูดถึงสแกมเมอร์หน่อย ก็คือเมื่อปีที่แล้วลุงแกโดนหลอกเรื่องโอนเงินไป350,000ใช่ไหม มันหลอกเอาเงินลุงอะ305,000โครน350,000โครนไม่ใช่305,000โครน แต่เราก็ได้คืนแหละเพราะว่าธนาคารเขาอายัดไว้ทัน มันฉลาดน้อยกว่าธนาคารนิดนึงเพราะว่ามันดันมาก่อเรื่องกับเรามาให้เราโอนอะ มันเป็นวันเสาร์ ถ้าเป็นคืนวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์นะเสร็จ แต่เป็นคืนวันเสาร์ เราก็รีบแจ้งธนาคารก็อายัดทันเพราะเงินมันออกจากบัญชีก็จริงแต่มันยังอยู่ในระบบของธนาคาร เนี่ยวันนี้ป้าลุงก็โดนอีกแล้ว มันบอกว่า ให้กดลิงก์เข้าไป submit หรือว่า ให้กดลิงก์เข้าไปยืนยัน การส่งของมา ให้คุณถ้าเกิดคุณไม่กดยืนยันภายในกี่นาที มันบอกอยู่ป้าจำไม่ได้กี่นาที ของจะส่งกลับคืนไป แกก็เลยขับรถมาแกก็เลยจอดรถดูป้าบอกว่าเธอซื้ออะไรแกก็บอกว่าซื้อไอ้ที่ราวตากผ้า ถามว่าเว็บอะไรแกก็บอกว่าเว็บ ที่ป้าบอกให้แกซื้อ <coughs> มันมีแอปใช่ไหมมันมีแอปมีอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อได้เราเคยซื้อ แต่มันส่งลิงก์มาบอกไม่ต้องกดนะ แกก็เลยมาถึงแกก็รีบเช็คดูว่าเบอร์โทรนี่ไอ้เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์ใคร แล้วมันก็ขึ้นเบอร์มานะ ขึ้นเบอร์มาก็แต่ว่ามันไม่ได้ถูกล็อกมาที่เครื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็แกก็เลยหาเบอร์บริษัทที่แกสั่งของอะ แล้วแกก็โทรไปถามเขาเขาบอกว่าจะไม่มีการส่งลิงก์มาให้อะไรทั้งนั้นจะส่ง SMS อย่างเดียว เมื่อกี้แกนั่งหาอยู่ตั้งนานแล้วแกก็มาบอกป้าว่า เจออีกแล้วจะบอกป้าเน้นนักเน้นหนานะห้ามกดเลยนะห้ามเด็ดขาด ถ้าเกิดคุณจะเข้าไปเช็คต้องเข้าไปเช็คใน แอป ของบริษัทที่เราซื้อหรือว่าเว็บไซต์ของเขาโดยตรงโดยไม่ผ่านลิงก์ ลุงแกเจอครั้งหนึ่งหนัก เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง ป้านี่โหแทบจะร้องไห้เลยนึกว่าจะไม่ได้เงินคืน โอเคนะเพื่อนๆ คลิปนี้ยาวๆ